หลังจากที่เรานำเงินมาฝากแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะพี่ตัง
ไปซื้อเสียครับ
ซื้อเคฟใช่ไหม
เครป
ไปกันเลยนะครับ
ใช่
ไปกันเลย
ว่าอุ้มอยู่บางหันนั่นบ่ เอาคือยางเร็วแท้
เดินแล้วค่ะ
จักเดือน
ปีแล้ว
ปีเท่าไหร่
ปี 3 เดือนโหมาแม่
ตุ้งเบิ่งปี3 เดือนเขายังยางได้เบิ่งติล่ะ คือไอรีนบ่คือไอรีนเนาะ เออ หนูไม่กลัวบ่ลูก
ตังกินยังแน่ลูก
แป้งธรรมดาบ่
เอาแป้งธรรมดาค่ะ
ผู้หญิงไม่ได้สร้างมันจะสร้างเนาะ
มันดื้อแท้เด้นี่
บ่
ดื้อเฮีย
บ่ยานไหม
พี่ไอ้จะเป็น
ย่านคนแปลกหน้า
ย่านจะได้ย่างกับไปอยู่ห่างไหม
แต่ก็เป็นบางคนแล้วว่า อย่าดื้ออย่าไปเด็ดต้นไม้เพิ่นเด้
พวกกันเบิ่งฝั่งหน่อย
เงียบบ่เอื่อย
ว่า
พวกเบิ่งฝั่งหน่อยพวกเบิ่งฝั่งหน่อยหน่อยลอยๆเนี่ย
บ่ มื้อ ละจักแผ่นเงียบนี่
หนังเนื้อ หน้านี้
50
40 กว่า
โอ้ย ปกติจักแผ่นถึง100บ่
แม่แต่แรกๆเห็นบ่ช่วงแรกๆนะขายดี ช่วงนี้ปิดแน่เปิดแน่เพราะพายายไปพาตานำมันนะเขาก็มา
แม่น อ๋อ เขาก็เรียนออนไลน์นำหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
แม่เข้ามาอันนี้ตัวสิ้นเดือนนี่
สิเริ่มเรียนปกติบ่
แม่
แหวนมือแห้งวะนี่
คือมันสิหักได้ลูกโตนะมันให้ถือกน้ำฝนนั่น
นั่งลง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 ดีๆ
ปัจจุบันบาดเจ็บบาดอีกล่ะ
ค่ะ พี่หมอกันนับวัดแค่
นั่งลงดีๆ
เอาแล้วผู้ดอยโทรมาผู้กลางโทรมา
พี่แหวนเขาเอาขายวันน่ะ
ผู้กลาง ไปอยู่อีกบ้านบ้านหน้า
บ้านแม่ติง บ้านหน้าติง
ไปเรียนหรือว่าเขาเรียกหา
ก็เลี้ยงนั่นล่ะ นอนหลับมั้งอุ้ยอย่าทำของพี่อย่าทำของป้า
ได้เล่นตาหน่อยเอาเสีย ไม่ให้หนู
นอนรับแต่นอนอยู่หันเลยบ่
แม่นถ้าหลับก็คือนอนเลย
เอาคือไงแท้
เพิ่นบ่นอนกลางเว้นนับตังมันจะตกลูก
ตั้ง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ตั้งเป็นผู้ให้เลิกเร็วเนาะ
ฮอดสิ้นเดือนตัวเอื้อย
สไปเดอร์แมน
แล้วก็จะเลิกบ่าย 3คือเก่า เอ้าน้องอันนั้นเพิ่นบ่ได้ย่างซะบ่
ผู้หญิง ที่หนึ่งนาหนู
โบ
เอาบ่ได้ย่างอยู่
ย่าง เขาก็ได้8 เดือนอันนี้ย่างแต่จักเดือน
ย่าง9 เดือน10 เดือนนี่ล่ะ
เอาไปย่างเลยบ่
ก็ค่อยย่างค่อยค่อย เขาเอิ้นหยังล่ะตั้งไข่
ลูกข้าน ลูกข้านนั่นตั้งแต่ตอนไหน
ไหวอยู่เดะ
กันไอ้เนี่ย
เพิ่นก็ตั้งไข่ตอน9 เดือนบัดนี้
นี่อึมเลยแล้วโอ้ย
ก็เริ่มย่างๆล้มๆย่างๆก็เริ่มย่างจะๆจะๆนะ
เออ อันไหนมันอ้วนเนาะมันเหลวอะนะมันเป็นคนเหลว
กันน้องว่าได้ จ้าจริงจริง
อืม
จ้าจริงจริง
นั่นพี่โป๊
เป็นคนเหลวก็เลยอันนี้ยาก
น้องว่าได้แท้
ห้องก็นางตอนนี้ว่าในนางห้องก็ค่า
เอ้าบ่ทันได้ปีทำบ่
8-9 เดือน
ผู้ชายนั่นเด้
อ๋ออันนั้นย่างแล้วแต่บ่ได้เว้าอันนั้นจะปี
โอ้
6 เดือนละตัว
โอ้ย่างแล้วก็ว่าอยู่
ที่เขาลงมานํกันนะ ลูกไอ้อ้อยยังบ่ได้ย่าง
ผู้ที่สามแล้วนั่นแม่นบ่ <laughs>
ถามหลายหลายหลายคนนั่นนะ
เนาะ ผู้นั้น8 เดือน
เออ
บ่เห็นบ่ทันเคยเห็นจักเทื่ออยู่
เป็นแต่สร้าง
บ่
หาวจนพูน หาวแห้ง
ไผเลี้ยงให้บัด
ยาเพิ่น
อยู่ไสบัดนะ
บริน
อ๋อ
ช่วงปีเทอมมหาเดือนก็เป็นคนเลี้ยงอยู่นี่ล่ะอยู่บ้านเฮา
ง่ายอยู่แม่นบ่
ง่ายบ่หายบ่อันนี้กันบ่หิว
อย่าค่ะอย่าอย่าทำของป้า
ไม่กินอ้วน
ใส่นมหรือใส่อะไร
ใส่นมเลย น่ากินไหมพี่ตัง
นักเอาใส่ตัวนี้ด้วย
ที่รถรับส่ง
จ้ะเป็นรถรับส่งแล้ว
นั่นยึดทำลา
ตังลงมา <laughs> เสร็จแล้ว